สวัสดีค่ะวันนี้มาเร็วกว่าปกตินะคะเพราะว่าดิฉันมีนัดตอนเที่ยง นะคะทีนี้ พูดกันตรงๆว่าวันนี้ดิฉันก็คงต้องการมาวิพากษ์นายทหารใหญ่ นะวิพากษ์วิจารณ์ อย่างสร้างสรรค์และก็ให้เป็นประโยชน์ นะก็ เราก็เรียกว่า ไม่ได้ทันที เพราะว่าดิฉันก็ ให้โอกาสว่ากระแส นะวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างไรในส่วนที่ดิฉันจะพูดนั้นก็อาจจะ ไม่เหมือนคนอื่นนะเพราะว่าคนอื่นก็แน่นอนประเด็นที่ว่า ท่านเป็นผบ.ทบ.ท่านพลเอกอภิรัชต์เป็นผบ.ทบ.และออกมาพูดในเรื่องการเมืองวิพากษ์วิจารณ์ในที่สาธารณะนี้ แน่นอนเป็นสิ่งที่ในโลกนี้เนี่ยเขาไม่ทำกัน นะไม่ทำกันยังไม่ได้พูดเนื้อหา เอาว่าการปรากฏตัว วิธีการ นะวิธีการที่ท่านออกมาแสดงโดยใช้หอประชุมกองทัพบก มี presentation มีเพลง นะ รูปแบบ และ ในฐานะตำแหน่งเนี่ย ในโลกนี้ ไม่มีทหารประเทศไหนเขาทำกันสุดยอดค่ะ อันที่สองก็คือ เนื้อหา นะดิฉันก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องรูปแบบไปพอสมควร แต่ดิฉันจะ มาพูดถึงเรื่องเนื้อหาเพราะนั้นวันนี้ประเด็นที่เราตั้งเอาไว้ เป็น มีลักษณะที่เป็นประเด็นค่อนข้าง ทั่วไปที่มีลักษณะ สรุปก็คือนายทหารผู้หลงยุค หลงตัว และท้าทายกระแสโลก สามคำนี้เป็นสิ่งที่ เป็นข้อสรุปอย่างรวบยอด ในสิ่งที่ท่านได้แสดงออกมา ดิฉันไม่ได้พูดว่าดีหรือไม่ดี นะแต่ดิฉันขอพูดในเนื้อหา ที่ มีการแสดงออกในเรื่องของหลงยุค อย่างไร หลงตัวอย่างไรและท้าทายกระแสโลกอย่างไร เดียนขอเรียนท่านผู้ชมว่า ท่านสามารถที่จะติดตามเพราะหลังจากทำ Facebook Live แล้ว เดียนก็มีข้อเขียน ซึ่งยาวสักหน่อยจะแบ่งเป็นประเด็นเกี่ยวกับ ทัศนะของท่านต่อประวัติศาสตร์ ทัศนะของท่านต่อคำว่าชาติ ทัศนะของท่านต่อคำว่าความมั่นคง แล้วก็รวมทั้ง Hybrid Warfare นะแล้วก็การ เห็นประชาชนหรือผู้เห็นต่างเป็นศัตรูอย่างไร นะแล้วก็ความจริง ปัญหาท้าทายกระแสโลกเดนก็จะมาพูดในตรงนี้ว่าเพราะท่านย้ำเรื่อง 75 แล้วก็ท่านพูดเรื่อง มีประเด็นเรื่องคอมมิวนิสต์ แล้วก็ฝ่ายซ้ายดัดจริตดังนั้นเนี่ยในเนื้อหาที่ท่านพูดเนี่ย มันมีเนื้อหาในเชิงหลักการ เนื้อหาในเชิงองค์ความรู้อยู่มากมาย แต่ทั้งหมดเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าวิธีคิดของท่านเป็นวิธีคิดแบบ จารีตนิยม กล่าวได้ว่าท่านเป็นนายทหารจารีตนิยมที่กล้าประกาศ วิธีคิด องค์ความรู้ ท้าทายกระแสโลกท้าทายสังคม ถ้าถามว่า มันไม่มีข้อดีเลยหรือมีสิคะเพราะว่าการที่ท่านออกมาพูด นะฮะเกือบจะหมดเปลือกเกือบจะนะ มันก็ทำให้เกิดมีอีกส่วนหนึ่งอย่างเช่นอาจารย์ปิยบุตรก็ได้ออกมาตอบโต้เป็นระบบในระดับหนึ่ง นะฮะสำหรับดิฉันถือว่า มันเป็นเรื่องดีสำหรับสังคม ที่คนในสังคม จะได้เรียนรู้รวมทั้งคนรุ่นใหม่ เพราะท่านพูดถึงคนรุ่นใหม่ เป็นจำนวนมากอ้างว่าไม่รู้เรื่องเก่าแต่ดิฉันว่าก่อนที่ท่านจะ เอาไปพูดถึงคนรุ่นใหม่ดิฉันขอพูดว่าคนรุ่นท่านนี่แหละหลงยุคค่ะ ในทัศนะของดิฉันความคิดแบบของท่านเนี่ย มันต้องย้อนถอยหลังไปนับร้อยปี ถ้าถามว่า นะ ไม่ต้องมาพูดถึงคนปัจจุบันในฐานะยุคปัจจุบันนี้ก็ไม่วิพากษ์วิจารณ์คนอื่น แต่นั้นขอพูดถึงคนที่เสียชีวิตไปแล้ว อย่างเช่นพลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา แม้กระทั่งจอมพลป.พิบูลสงคราม เวลาที่เราพูดถึงกบฏบวรเดช นั้นอยากจะ พูดถึงเกร็ดประวัติศาสตร์ตรงนี้นะฮะว่า ถามว่ากบฏบวรเดชเนี่ย อาจจะมีหลายคนบอกยุทธวิธีอะไรแพ้แต่ที่แพ้ที่สำคัญที่สุดคือทหารเนี่ย ในกรุงเทพเนี่ยไม่เอาด้วย เพราะเขากลัวว่า จะมีการย้อนประวัติศาสตร์ ก็คือแทนที่จะเปลี่ยนแปลงมาเป็นระบอบประชาธิปไตย ที่มีรัฐธรรมนูญ ที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และเป็นพระมหากษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญแต่กลับจะไปเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์อย่างเดิม นั่นคือเหตุผลที่กบฏบวรเดช ไม่มีนายทหารในกรุงเทพร่วมด้วย ไม่ใช่เพราะเพียงว่ามีการอาวุธที่ดีกว่าแล้วก็ ไปยิงเลี่ยงอะไรเพราะว่า พญาศรีสิทธิสงคราม ซึ่งท่านก็มีนายทหารในกรุงเทพชอบท่านเป็นจำนวนมากเพราะท่านเป็นคนอัธยาศัยดี มีความรู้ แต่ท่านบอกเลยว่าในที่สุดท่านเกลี้ยกล่อมไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยดิฉันอยากจะให้ พลเอกอภิรัชต์ ศึกษาประวัติศาสตร์ใหม่เลยนะ เอาประวัติศาสตร์ของทางการทหารการเมืองเมื่อท่านพูดถึง ในช่วงรัตนโกสินทร์ นะเพราะนั้น ในรายละเอียดนะดิฉันให้ไม่สามารถจะพูดได้หมดใน การทำ Facebook Live แต่อยากจะบอกว่าพลเอกอภิรัชต์ลองไปศึกษานายทหารด้วยกัน เช่น วิธีคิดนะไม่ต้องเอารุ่นกบฏหมอเหลง ซึ่ง อยู่ในช่วงรัชกาลที่ 6 เอาพลเอกพญาพลพลพยุหเสนาพญาทรงสุรเดช และนายทหารไทยในยุคกบฏบวรเดชทำไมคณะราษฎร จึงครองอำนาจอยู่ได้นานถึง15 ปี แล้วก็นายทหารรุ่นหลัง ก็คือที่มาจัดการนั้นก็เกิดจากการ แตกแยกภายในนะไม่ว่าจะเป็นจอมพลป.พิบูลสงครามซึ่งก็อยู่ได้นานแต่เน้นคิดว่าไม่ว่าจะเป็นพญาพหลจอมพลป.มาฟังพลเอกอภิรัชต์พูดแล้ว คงปวดหัวและคงมึนว่ามันเป็นไปได้อย่างไร ที่มาในยุค 2562 ผู้บัญชาการทหารบกไทย จะพูดในที่สาธารณะ ในทัศนะการเมืองการปกครองที่ย้อนประวัติศาสตร์ไปเป็นร้อยปีได้เช่นนี้ ท่าน อาจจะคิดว่าท่านถูกนะเรียนที่เราใช้คำว่าท่านหลงตัวเองไปหรือเปล่า การหลงตัวเองเนี่ยนะถ้าเป็นการ เราจะไม่ใช้คำว่าหลง ถ้าสิ่งที่พูด เป็นสิ่งที่สอดคล้องกับความเป็นจริง นะ เขาเรียกว่าเป็นภาวะวิสัย แต่สิ่งที่ท่านพูดนั้นเป็นอัตวิสัย เป็นจากความคิดของท่านซึ่งท่านคิดว่ามันถูกต้องท่านมันดีนะแต่อันนี้มันก็คือการต้านกงล้อประวัติศาสตร์และการท้าทายกระแสโลก เพราะว่าเราต้อง มาดูรวบยอดทั้งหมดเพราะว่าอย่างที่เดนได้บอกแล้วว่าใน Facebook Live เดนไม่สามารถโต้ได้ทุกประเด็น แต่พูดในลักษณะรวบยอดว่าการหลงยุค นะการหลงยุคนี่ก็คือวิธีคิดของท่านนั้นต้องย้อนกลับไปเป็นร้อยปี การหลงตัวเองของท่านก็คือสิ่งที่ท่านพูดนั้น มันเป็นความเป็นจริง มันเป็นเรื่องภาวะวิสัยหรือเปล่า แล้วมีองค์ความรู้ถูกต้องหรือเปล่า นะมีองค์ความรู้ถูกต้องหรือเปล่า ไม่ว่าท่านจะพูดเรื่องประวัติศาสตร์ หรือท่านพูดคำว่าชาติ นะท่านพูดถึงแผ่นดิน แต่ชาติเนี่ยมันไม่ได้มีแต่เฉพาะแผ่นดินนะ มันต้องมีประชาชน มันจึงจะเป็นชาติ แล้วท่านต้องรู้จักประวัติศาสตร์ไทยสมัยว่าจริงๆแล้วนะประเทศไทยก็เป็นเจ้าอาณานิคมนะแต่เป็นอาณานิคมย่อยในภูมิภาค ดังนั้นวิธีการเมืองการปกครองที่ได้มีการปฏิรูปในยุครัชกาลที่ 5 ก็ได้ผลดีในการรวมศูนย์การปกครองและเป็นการปฏิรูปในระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เมื่อ มีการรุกรานจากต่างประเทศ นะจากต่างชาติโดยเฉพาะตะวันตกเข้ามาแน่นอนเราเลิกจิ้มกล้องจีน แต่เราก็เสียเอกราช เพราะนั้นในส่วนนี้เรียนถามว่าท่านได้ รอบรู้ประวัติศาสตร์ครบถ้วนหรือไม่ว่า 2475 อาจารย์ปรีดีพนมยงค์ ได้แก้ปัญหา การที่เราเป็นเมืองขึ้น โดยพฤตินัย เราไม่ได้เป็นเมืองขึ้นโดยนิตินัย แต่เราเป็นเมืองขึ้นโดยพฤตินัย ของอังกฤษ การแก้สิทธิสภาพนอกอาณาเขต การเป็นเมืองขึ้น นะโดยสิทธิสภาพนอกอาณาเขตมาจบตอน 2482 จึงเกิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยขึ้นมา สิ่งเหล่านี้ท่านไม่ได้พูด เพราะว่าวิธีคิดของท่านนั้นมันหลงยุคมันไปอยู่ในยุค100 กว่าปีที่แล้ว แล้วก็เป็นวิธีคิดของจารีตนิยมที่ท้าทายกระแสโลกเพราะ ท่านเริ่มต้น นะ ในการที่โจมตีพรรคการเมืองนักการเมืองคนรุ่นใหม่ นะวิธีคิดของท่านนั้น กล่าวได้ว่า ท่านไม่สนับสนุนระบอบประชาธิปไตยมันก็เหมือน100 กว่าปีที่แล้ว มันก็เหมือนความพยายามที่ประเทศไทยจะเปลี่ยนแปลงการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแล้วมีคนบอกว่าทำไม่ได้หรอกเพราะคนไทยมันยังโง่ ยังไม่ได้เรียนหนังสือ นะความจริงก็เรียนมาเยอะแต่ก็ อันนั้นก็เป็นอีก วาทกรรมหนึ่ง ยังโง่อยู่ ให้อำนาจยังไม่ได้ ดังนั้นพูดง่ายๆก็คือ อาจจะค่อยเป็นค่อยไป มีการเลือกตั้งระดับหนึ่งแบบที่เราเป็นกันอยู่ ทุกวันนี้ แล้วท่าน เอาประชาชน เป็นศัตรู คือประชาชนเนี่ยถ้าเป็นยุค100 กว่าปีก่อนแบบที่ท่านคิดคือเป็นไพร่ เป็นพลทหาร แต่ประชาชนในโลกปัจจุบันไม่ใช่ไพร่ และไม่ใช่พลทหารเขาเป็นเสรีชน ท่านพูดถึงคอมมิวนิสต์ ท่านพูดถึงซ้ายจัดดัดจริตพูดถึงนักวิชาการพูดถึงนายทุนพูดถึงฮ่องเต้ซินโดรม พูดต่างๆเนี่ยเหล่านี้เนี่ยมากมาย จริงๆกระแสเหล่านี้มันเป็นกระแสของความพยายาม ของ ประชาชน ในการที่จะ มีสิทธิ์มีเสรีภาพมีความเท่าเทียมกันนี่คือพัฒนาการของโลกนี่คือกงล้อประวัติศาสตร์ที่ต้องหมุนไป นี่มันเป็นกระแสโลกที่ต้องหมุนไป แน่นอน นะ ส่วนหนึ่งเป็นสังคมนิยม ส่วนหนึ่งก็คือเป็นเสรีนิยม แต่นี่ท่านกำลังสับสนกับคำว่าคอมมิวนิสต์ แล้วก็สับสนกับเสรีนิยมตกลงท่านเอาอย่างไรกันแน่หลายคนก็ถาม นะเรา พูดถึงชื่นชมประเทศจีนประเทศจีนเขาปกครองโดยพรรคคอมมิวนิสต์ ก็ไม่เห็นท่านรังเกียจอะไรพรรคคอมมิวนิสต์ นะของประเทศจีนแต่ท่านอาจจะรังเกียจพรรคคอมมิวนิสต์ในไทยแต่ท่านทราบหรือเปล่าว่า หลังจากพกท.เรียกว่า อะไรหยุด แล้วก็ไม่มีกองกำลังอาวุธ แน่นอนคนที่มีความคิดในแนวคิดลัทธิมาร์กลัทธิเลนินหรือวัตถุนิยมวิพาทเนี่ยมีอยู่ แต่คำถามคือถ้ามันสอดคล้องกับ เหตุการณ์สอดคล้องกับภาวะวิสัยมันก็สามารถใช้ได้ถ้ามันไม่สอดคล้องมันก็ใช้ไม่ได้ และทั้งหมดเนี่ย ที่ท่านพูดมารวมทั้งการพูดถึง อะไร Hybrid Warfare คือขออภัยนะดิฉันอยากจะบอกว่าเมื่อท่านพูดถึงประวัติศาสตร์ท่านพูดถึงชาติ ท่านพูดถึงความมั่นคงท่านพูดถึงคอมมิวนิสต์และการที่ท่าน โจมตีพรรคการเมืองและคนรุ่นใหม่ ดิฉันคิดว่าท่านต้องหาความรู้เพิ่มเติม นี่พูดจริงๆท่านต้องหาความรู้เพิ่มเติม มันอาจจะเป็นความผิดของระบบการศึกษา แล้วก็อาจจะเป็นระบบ เป็นความผิดของระบบการศึกษาทั้งประเทศ ของเรียนในร้อยจปรด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะซึ่งอาจจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ให้มันอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง และที่ท่านพูดถึง hybrid warfare ฟังดูมันก็เหมือนเท่ นะแต่ดิฉันบอกได้เลยว่าที่ hybrid warfare เนี่ยจริงๆขณะนี้เป็นฝ่ายรัฐที่ใช้ ไม่ใช่ประชาชนเพราะอะไรประชาชนไม่มีกองกำลังอาวุธ และไม่มีกองกำลังอาวุธพิเศษ มีอย่างเดียวก็คือเขาต่อสู้ให้เขาได้มีสิทธิเสรีภาพ แต่รัฐต่างหากที่ใช้ทุกอย่างและที่ไม่ได้เขียนอยู่ในชาร์ตของท่านเนี่ย ก็ยังมี ไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระ หรือใช้ระบบราชการหรือว่า กระบวนการยุติธรรม ที่สามารถที่จะ เป็นไป ตามอำนาจคณะรัฐประหารได้เพราะบ้านเรา ถ้าทำรัฐประหารถือว่าสำเร็จเนี่ย ฝ่ายตุลาการยอมรับอำนาจนี้ ดังนั้นอำนาจสูงสุดก็กลายเป็นอำนาจของคณะรัฐประหารไป เพราะนั้น hybrid warfare ไม่ใช่ประชาชนทำแต่เป็นอำนาจรัฐทำประชาชนอาจจะมี การทำเรียกว่าการสื่อสารออนไลน์ นะแล้วก็ มีการใช้สื่อบางอย่างหรือนักวิชาการอยู่บ้าง แต่มันไม่เท่าท่าน เพราะฉะนั้น hybrid warfare ท่านเอาไว้สอนพวกท่าน นะที่ออกมาบอกเนี่ยก็ขอบคุณที่ออกมาบอกให้รู้ว่าพวกท่านทำอะไรแต่เรารู้ว่า ท่านทำมากกว่านี้ แต่ทั้งหมดเนี่ย ดิฉันไม่ได้มองเป็นเรื่องร้ายทั้งหมดนะ ดีละที่ท่านออกมาพูดทั้งหมด เราก็ได้รู้ว่าท่านคิดยังไง และจะได้รู้ว่าท่านรู้อะไรบ้าง และไม่รู้อะไรอีกมากมาย แต่ถามว่าฐานะของท่านนั้นเนี่ยในฐานะผบ.ทบ.เป็นอันตรายพูดตรงๆนะถ้ารู้เท่าที่พูดมาเนี่ย เป็นอันตรายอย่างยิ่งเป็นอันตรายต่อกองทัพ เป็นอันตรายต่อประเทศชาติและประชาชน และแม้กระทั่งองค์พระประมุขท่านเทิดทูน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แต่การเทิดทูนนั้นต้องอยู่บนพื้นฐานของความรู้จริง ไม่ใช่คิดเอาเองหรือฟังเขามา ถ้าท่านไม่รู้จริง เท่ากับท่านเนี่ยแหละกำลังทำร้ายประเทศ ทำร้ายประมุขของประเทศ แล้วก็อาจทำร้ายประชาชนรวมทั้งตัวท่านเอง องค์ความรู้ นะที่จริงนั้นต้องเป็นองค์ความรู้ที่เป็นวิทยาศาสตร์ แล้วก็มีลักษณะรอบด้าน นะไม่ใช่ฟังความข้างเดียวและต้องยืนอยู่บนผลประโยชน์ของประชาชนประเทศชาติ แผ่นดินที่ไม่มีคน เป็นความคิดของคนยุคโบราณ ที่ว่าเก็บผักใส่ซ้าเก็บข้าใส่เมืองคนไม่สำคัญ แผ่นดินมันกว้างมันว่าง เวลาไปที่ไหนก็ไปเอา ปล้น แล้วก็ต้อนคนเข้ามา ประชาชนจึงไม่ได้อยู่ในสายตาที่จะต้องมีอำนาจแต่นั่นมันหลายร้อยปีมาแล้วนะคะ เพราะนั้นดิฉันถือว่าท่านท้าทาย กระแสโลกมากซึ่งโลกต้องพัฒนาไปในทิศทางซึ่ง คนเท่าเทียมกัน มีสิทธิเสรีภาพ ไม่ใช่ไพร่พลในยุค100-200 ปีก่อนเพราะนั้นท่านจึงทั้งหลงยุค และหลงตัวเองเพราะ องค์ความรู้ที่ท่านพูดออกมานั้นเนี่ย มันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง มันไม่เป็นภาวะวิสัย มันเป็นอัตวิสัย นะไม่ว่าจะพูดเรื่องคอมมิวนิสต์เรื่องนักวิชาการ เรื่อง แนวคิดเสรีนิยมเรื่องต่างชาตินะและรวมทั้ง การที่โจมตีพรรคการเมืองต่างๆตกลงเนี่ยท่านรู้หรือเปล่าว่า ศัตรูของท่านคือใคร ศัตรูของท่านคือประชาชนเหรอ ศัตรูของท่านคือพรรคการเมืองหรือ แล้วท่านย้อนเนี่ยแปลว่าคณะราษฎรก็คือปฏิปักษ์ของท่าน และรวมทั้งพรรคการเมือง ต่างๆที่ชนะการเลือกตั้งก็คือปฏิปักษ์ และแม้กระทั่งพรรคใหม่ๆและคนรุ่นใหม่เพราะนั้นดิฉันถือว่า ท่านกำลังหลงตัวเองเพราะว่าองค์ความรู้ของท่านไม่พอและท้าทายกระแสโลก ก็ ขอบคุณที่ท่านออกมาพูด นะที่ทำให้เรารู้ว่าท่านรู้แค่ไหน แต่ขอให้ท่าน เข้าใจว่า นี่จะทำให้ประเทศชาติเป็นอันตรายอย่างยิ่งถ้าท่านเชื่อว่าสิ่งที่ท่านพูดนั้นถูกต้อง แต่ว่าถ้าหากว่าท่านรับฟัง แล้วไปเกิดแง่คิดใหม่ อ่านหนังสือให้มากขึ้น งั้นขอใช้คำพูดของอาจารย์ศิลป์ พีระศรีที่บอกว่า นายไม่อ่านหนังสือแล้วนายจะรู้อะไร ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ